ที่ถอดแกนไม่ออกอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเวลาที่เราถอดแกนไม่ออกเพื่อนๆนะฮะพ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านที่จะถอดไปล้างนะครับเวลาถอดไม่พัดไม่ออกนะฮะก็เอาไ้ที่เนี้ยนะฮะที่ล็อกไปเนี่ยนะครับนี่นะฮะแล้วก็มือดิโป้งสองนิ้วนะฮะกดอย่างี้เห็นไหมครับแล้วก็ดึงมือก็ดึงจากข้างใต้ขึ้นมาสองข้างป้อปกันเห็นไหมนี่มาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเราค่อยดันเอามือสอดไปข้างล่างนี้ดันขึ้นมา ดันข้างล่างดันข้างบนก็ดึงนะครับออกแล้วครับครับวันนี้มาดูพัดลมอุตสาหกรรมนะครับ18นิวฮานาบิชินะฮะอาการก็คือหมุนช้านะครับหมุนช้าอาการอย่างนี้เนี่ยดูไม่ยากครับเราจับจับด้วยเลยจับดูเปิดเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่าแกนสบัดสบัดติดเลยครับเดี๋ยวเราถอดเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะฮะนฮะ อันนี้เปิดก็ติดนะฮะแต่เสียงดังครับสั่นด้วยแล้วก็ช้าด้วยนะฮะเดี๋ยวรือให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูอาการว่าแกนบูตมันเสียเยอะๆเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับสำหรับตัวนี้อย่าลืมนะครับบตช้านะฮะไม่ว่าจะบูตหรือแกนก็แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเสียคือต้องเปลี่ยนทั้งหมด จะไม่มีการเลือกเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนยกชุดนะครับโยกซ้ายโยกขวาได้นะอันนี้คือเสียนะหลายๆท่านที่บอกว่าเวลาเปิดเนี่ยหมุนเนี่ยลื่นดีแต่เวลาเปิดแล้วฝืดก็คืออย่างนี้นะฮะหลวมแบบนี้ถ้าหลวมแบบนี้ตอนหมุนเนี่ยมันลื่นดีนะครับแต่เวลาเปิดปุ๊บฝืดปับ๊บก็อันนี้นะครับเนี่ยแกนหลวม ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับทั้งบูทั้งแกนนะฮะเดี๋ยวนี่ก็จะชัดขึ้นนะฮะชัดขึ้นนะครับ โย <Yo, S 2> mm hmm. ขนาดนี้โยกแต่อย่างนี้ไม่เกี่ยวนะไอ้ดึงเข้า mm hmm. ดึงออกนี้ไม่เกี่ยวนะอีจจะพอโยโอเควิธ hmm. okay. ีการซ่อมก็คือเปลี่ยนบูธนะครับเปลี่ยนบูธเปลี่ยนแกนใหม่แล้วก็้าซับน้ํามันพยายามใส้ของใหม่นะครับเปลี่ยนถ้าของเก่ายังดีอยู่ก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะ mm hmm. หลุดหลุด ดุดแล้วนะครับก็พอเหตุดุดอย่างนี้เราก็ระมัดระวังนิดนะครับ ฮานาตัวนี้มีฟิวนะครับฟิวนี่อ่เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอโทษที่เมื่อกี้กล้องมันหันนี่นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเรวเรามาวัดวัดค่าคอยดูนะครับว่าคอยตัวเนี้ย ค่ารวมมาเท่าไหร่นะวัดค่ารวมของคอยก็วัดตรง4ี่นี่แหละครับ วัดที่ขั้วสีนี่นะครับถ้าผลรวมของตัวนี้ก็เป็นร้อยห้าร้อยแปดสิบแปดโอห์มนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงได้น้อย ที่มันน้อยเพราะว่าลวดมันเบร์มใหญ่ครับพอลวดเบร์มใหญ่ค่าของน้ำตานมันต่ำกว่าฮะครับค่าของน้านมันต่ำกว่าค่าของพีแดนมันน้อยกว่าก็เลยมันก็เลยโอมมันโอมมันก็เลยน้อยกว่าฮะ ร้อยครับเดี๋ยวเรามาวัดแกนใหม่ดูนะฮะซื้อมาแล้วนะครับแกนใหม่ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเซนนะครับยาวนะฮะจากเกลียวจากปลายถึงเกลียวห้าเซนนะครับจากปลายถึงเกลียวห้าเซนและยาวท้ายถึงทุ่น 5.5าเซนนะครับ5.5เซนก็ตอกนี้เลยนะฮะ า5.5เซนครับวัดตัเกินเกินแล้วครับตีกลับไม่ต้องถึงขนาดเป๊ะก็ได้นะครับนี่นะ5.5พอดีนะครับเอ่านี้นะครับ5.5เซนโอเค ยายามงัดซีมันออกมาก่อน2ซี่นะครับไอ้แบบนี้นะฮะดูมันจะแน่นนะครับเดี๋ยวเราก็ทำได้ครับลองงัดเนี่ยซีออกมาขอส2ซี่นะฮะให้มันอ้าวมา2ซี่อย่างนี้ทำอ้าวมา2ซี่อย่างนี้มาครับอ้าวมาเสร็จแล้วเราก็ให้ควงปากแบนนะแย่ครับไปยนี่แย่ครับอย่างเงี้ยครับแย่เราต้องซีนะฮะ อย่าเข้าไปตรงที่เราอ้ามออกมานะครับอย่าทะงับนะรัดนะครับงัดแล้วบิดทีวงนะครับซ้ายขวาวงซ้ายขวาถ้าหลุดแล้วนี่เอามาครับก็นี่แล้วก็เอามาแต่งนะครับแต่ง้จับเข้าี่ ถ้าซับน้ำมันเลือบางครับเราใส่เพิ่มไบเปลยืยหนึ่งครับเพราะว่าเบามนใหญ่ใส่ได้ถ้าซับอันนี้เราก็เปลียกน้ำมันอยู่แล้วนะฮะน้ำมันเปลียกอยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาน้ำมันไม่ต้องบีบน้ำมันออกเลยครับให้มันไปให้ผ้าสกปราล์ดดดล่างมันดูดน้ำมันอันนี้เพิ แล้วก็ใส่ใส่ก็วิธีใส่ก็นี่ฮะใครจะใช้ต่อใช้เครื่องมืออัดก็ได้นะฮะแต่ถ้าใครไม่มีเลยก็แบบผมนี่ครับเดันเข้าไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะฮะดันเข้าไปคิดไปด้านใดด้านหนึ่งให้มันเข้าไปเลยด้านหนึ่งนะฮะดันเข้าไปค่อยๆดีดค่อยๆค่อยๆรอบๆวงนะฮะค่อยๆค่อยๆรอบๆวงเนี่ยนะฮะ นการรอบๆองการลงไปรอบๆให้มันหาการนี้นี่ก็แน่นแล้วนะครับ you want to know? <laughs> well, I've been thinking about you, and I think I have to listen. Cause <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright, It's like luck is raining on me. Follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love. รเรียบร้อยนะครับเรเรียบร้อยนะครับไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ